ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยพีระมิดทางการเงินเนี่ยน้องต้องรู้จักวางแผนให้มันถูกชั้นถูกขั้นถูกตอนก่อนนะครับพีระมิดฐานล่างสุด เวลาเราสร้างบ้านนะครับอะไรสำคัญสุดในบ้าน ก็การทำเสาลงเสาใช่ไหมลงเสาเอกฝังฝังเสาเข็มลงไปถ้ายิ่งฐานแน่นหนาเท่าไหร่ บ้านก็จะดีถูกไหมครับมั่นคงฉะนั้นเหมือนกันครับ การที่เราจะมีชีวิตต่อไปในอนาคตอีกยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยฐานร่างหรือฐานรากของเราที่ดีและสำคัญที่สุดก็คือการ เตรียมความพร้อมให้กับสุขภาพของตัวเอง นะครับเพื่อให้มีการโอนย้ายความเสี่ยงจากที่ตัวเองจะต้องรับค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้โอนย้ายความเสี่ยงไปที่บริษัทประกันน้องก็ใช้ชีวิตตามปกติ happy ต่อไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยการบริหารความเสี่ยงตรงนี้ต้องบริหารได้ภายในสภาพคล่องที่มี สามถึงหก เดือนด้วยนะ รายจ่ายที่รายจ่ายที่เราต้องมีเนี่ยควรจะต้องมีถึง สามถึงหก เดือนแต่ว่าปัจจุบันนี้ สามถึงหก เดือนไม่พอแล้วนะโควิดเนี่ย โควิดเป็นตัวที่สอนให้เรารู้ว่าการเตรียมเงินสภาพคล่องควรมีอย่างต่ำๆหนึ่งปี ถ้าตกงานเนี่ยเป็นไง แห้งเหือดเลยตอนนี้ ไม่มีจะกินจ้าต้องมีเงินเก็บตรงนี้เลยนะหนึ่งปีนะเพื่อที่จะหางานเลี้ยงดูครอบครัวฉะนั้นรายจ่ายเท่าไหร่คูณหนึ่งปีเข้าไปต้องมีไว้ก่อนนะอันนี้คือสำคัญแล้วก็บริหารความเสี่ยงด้วยทำประกันชีวิตไว้ทำประกันอุบัติเหตุไว้นะครับเพื่อเซฟตัวเองไม่เอาเงินก้อนที่เก็บไว้เนี่ยเอาออกไปจ่าย อย่าให้เงินตรงนี้มันหายไป พอชีวิตฐานล่างมั่นคง มีเงินเก็บ สามถึงหก เท่าแล้วนะครับ โอนย้ายความเสี่ยงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นเรื่องของการที่จะ นำเงินที่มี ออกมาให้มันงอกเงย จะเอาไปลงทุนก็ได้นะครับจะไปเตรียมวางแผนเกษียณก็ได้จะไปซื้อกองทุนรวมก็ได้จะไปซื้อ เอส เอส เอฟ ก็ได้ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับหรือประกันสะสมทรัพย์ก็ได้หรือจะเป็น Unit Link ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับก้อนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้อนพอมีเงินที่เป็นฐานรากสำคัญแล้วพอเงินเริ่มเหลือใช่ไหมสบายชิวๆแล้วก็เอามาลงทุนต่อนะครับจะลงทุนก็ได้ออมทรัพย์ก็ได้แล้วแต่ ส่วนด้านบนสูงสุดสุดท้ายเลยที่หลายๆคนคิดว่าไม่สำคัญแต่มันคือสิ่งสำคัญนะครับนั่นคือการส่งมอบมรดกของตัวเอง นะครับอาจจะมองในมุมของการ investment ได้นะเพราะว่าการส่งมอบเนี่ยก็เป็นการส่งต่อให้กับครอบครัวหรือทายาทของเรานะครับ ทำไมถึงต้องเป็นการส่งมอบลองคิดดูสิถ้าวันนี้ไม่ใช่โควิดเนาะ จัดงานศพหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ หลักๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนแน่ๆหนึ่งแสนอัพนะครับหนึ่งแสนอัพที่ต้องใช้ยิ่งถ้าเลี้ยงหรูฟู่ฟ้าเนี่ยก็ปาไปสองแสนสามแสนหลายคืนก็ยิ่งใช้เงินมากขึ้นนะครับฉะนั้นการส่งต่อมรดกตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ครอบครัวอยู่ต่อได้คนข้างหลังอยู่ต่อได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยบางบ้านบางครอบครัวเนี่ยสมมุติคุณพ่อคุณแม่เป็นเสาหลัก เกิดเหตุไม่คาดฝันเนาะ ปุ๊บปั๊บหายไป ที่เหลืออยู่ยังต้องมีการกินการใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ ตรงเนี้ยใครจะรับผิดชอบเราจะเห็นหลายบ้านหลายครอบครัวในไทยเนี่ย นะครับที่พอเสาหลักหาย ครอบครัวล้มเลย นะครับไปต่อไม่ได้แพแตกครอบครัวแตกบ้านแตกเงินไม่มีนะครับเนี่ยสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าวางแผนด้านไหนก่อนเป็นสิ่งแรกนะครับวางฐานรากก่อนแล้วค่อยเริ่มมาลงทุนแล้วค่อยมองเรื่องของการส่งต่ออย่ากลับหัวเด็ดขาด หลายๆคนชอบกลับหัวไปลงทุนก่อนเนาะไปสะสมทรัพย์ก่อนเนาะชีวิตยังไม่มีอะไรคุ้มครองเลยเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะโควิดก็แยะอย่างเงี้ย เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครช่วยรักษานะครับอ่ะ และตลอดสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยมองเห็นซ้ายมือไหมครับที่เป็นวงกลมสีแดงๆเนาะ tax plan ทั้งนั้นเลย เพราะเราเป็นบุคคลผู้มีเงินได้ กรมสรรพากรหรือจะให้เราอยู่เฉยไม่ใช่เราต้องจ่ายภาษีทุกปีนะครับภาษีของผู้มีเงินได้ทุกปีที่ต้องจ่ายเนาะก็เวลาเรามีเงินได้ก็ต้องมาวางแผนตรงนี้แหละเพราะทุกส่วนทุกขั้นทุกชั้นของพีระมิดทางการเงินสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับโอเค อ่ะ อันนี้คือสามเหลี่ยมพีระมิดทางการเงินเนาะ คราวนี้ พี่อยากให้น้องแต่ละคนนะครับเอาใบเมื่อสักครู่นี้กลับมานะครับเอาใบเมื่อสักครู่นี้กลับมาตัวข้างบนไม่ต้องดูแล้วนะตัวข้างบนไม่ต้องดูแล้วนะครับเอาใบเมื่อสักครู่นี้กลับมา มันจะมีช่องข้างล่างอยู่สี่ช่องนะครับช่องข้างล่างอยู่สี่ช่อง เราจะมารีวิวกันว่า พีระมิดทางการเงินของตัวเองตอนนี้ ดีพอหรือยัง คราวนี้เราดูทั้งครอบครัวเลยนะอ่ะช่องแรกซ้ายมือ สมาชิกในครอบครัว ตอนนี้มีใครบ้างอายุเท่าไหร่ นะครับใส่ไปเลยมีคุณแม่แม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรใส่ได้ไม่มีใครเห็นอันนี้เป็นกระดาษของเราใส่ได้นะครับมันคือความฝันของเราเนาะพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะครับอายุเท่าไหร่นะครับใส่ไป คนไหนเป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นคนดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านช่วยกรุณาใส่ดาวให้พี่ด้วย ใส่ดาวไว้ให้หน่อยนะครับสมมติตัวอย่างเนี้ยฝั่งซ้ายมือสมาชิกครอบครัวนะครับของเด็กชายอาร์ตเนี่ยคุณแม่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะอายุห้าสิบห้าปีนะครับอ่ะ คราวนี้เราจะมองเป็นแนวยาวไปเนาะช่องที่สองนะครับช่องที่สอง มีสวัสดิการอะไรบ้างคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคุณพ่อประกอบอาชีพอะไรมีสวัสดิการอะไรอ่ะใส่เข้าไปสมมติในตัวอย่างคุณแม่อายุห้าสิบห้าปีเป็นข้าราชการ นะครับโอเค คุณพ่ออายุหกสิบปีไม่มีสวัสดิการ นะครับบ๊ายบายเกษียณแล้วไม่มีสวัสดิการแล้วนะครับทำงานลงพนักงานเอกชนมาก่อนนะครับเลยไม่มีสวัสดิการละนะครับพี่สาวอายุสามสิบสองปีมีประกันสังคมอยู่ โอเค ถ้ามองแค่เฉพาะสองช่องนี้น้องๆเห็นอะไรกันบ้าง เราจะเห็นว่า ตอนนี้ คุณแม่ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนาะคุณแม่ยังหาเงินได้ มีสวัสดิการของข้าราชการโอเคพี่สาวอายุสามสิบสองปีมีประกันสังคมอย่างน้อยเขาเป็นอะไรเขาก็เบิกได้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือคุณพ่ออายุหกสิบ ไม่มีอะไรเลยไม่มีสวัสดิการสวัสดิการอะไรเลยนะครับอันนี้คือที่ต้องเป็นห่วงอ่ะ เราได้สองช่องแล้วนะมาช่องที่สามครับถัดมานิดหนึ่งใต้เลขหกสิบ ในครอบครัวมีใครเป็นโรคร้ายแรงหรือไม่ ในครอบครัวมีใครเป็นโรคร้ายแรงหรือไม่ถ้ามี และเป็นอะไรให้ระบุไปเช่นในตัวอย่าง คุณแม่อายุห้าสิบห้าปีเป็นข้าราชการแต่เป็นมะเร็งเต้านม คุณพ่อไม่เป็นอะไรก็แดชไปก็ได้พี่สาวไม่เป็นอะไรก็แดชไปนะครับ คุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมนะ แสดงว่าน่าห่วงไหมน่าห่วงแต่คุณแม่มีสวัสดิการอยู่นะครับเลยไม่น่ากังวลแต่ข้อต่อมาคือถ้าคุณพ่อล่ะคุณพ่อเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าคุณพ่อมีโรค และไม่มีสวัสดิการอันนี้ต้องกังวล ถ้าพี่สาวมีโรคร้ายแรงล่ะ มีประกันสังคมเบิกได้แต่ไม่ทั้งหมดก็แอบห่วงเล็กน้อย คราวนี้ช่องสุดท้ายขวามือครับ เขียนลงไปเลยครับถ้าต้องเข้ารักษาโรครุนแรงหรือโรคร้ายแรงเนี่ยนะ มีค่ารักษาพอหรือไม่ อันนี้ต้องตอบตัวเองนะทุกคนตอบตัวเองนะครับเราดูตามแนวนอนคุณแม่ อายุห้าสิบห้าเป็นข้าราชการเป็นมะเร็งเต้านมเบิกได้ อันนี้ก็เพียงพอเขียนไปเลยว่าเพียงพอแต่ถ้าคุณพ่อไม่มี ไม่เป็นโรค ไม่กังวลจบไปแต่ถ้าพี่สาวเป็นล่ะ เพียงพอหรือเปล่า เพียงพอหรือไม่เพียงพอน้องๆเรามาดูรูปนี้กัน หลายคนน่าจะทันเนาะดาราท่านนี้นะครับฟิล์มรัฐภูมินะครับ เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วสี่เซน เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วสี่เซนนะครับ สามารถที่จะเสียชีวิตได้แบบฉับพลันเลยนะเห็นไหมเขาบอกว่าสามารถเดินแล้วล้มตายได้เลยนะครับแต่ ทำงานเยอะมาก จนลืมวางแผนพีระมิดการเงินด้านฐานล่างสุดก็คือประกันสุขภาพ ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำใดๆเลยนะครับ ต้องเตรียมเงินสิบล้านเพื่อไปรักษาตัวตรงนี้ และก็ถ่ายโอนนะครับทรัพย์สินทั้งหมดที่มีเนี่ยให้เพื่อนให้ครอบครัวให้ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายยังไงเหมือนบีมประพังกรอยู่ดีก็หลับ หลับแล้วก็หลับไปเลยไม่ตื่น นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้กังวลก็คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น น้องๆจะเตรียมตัวรับกันยังไงนะครับหรือนี่นะครับวินัยเมฆวินัยไกรบุตรนะครับ เหมือนที่บอกครับอันนี้เขาป่วยเป็นนะครับรักษาตุ่มน้ำพองเนาะตุ่มน้ำพองที่มันคล้ายๆกับที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยใช้เงินเนี่ยสี่ล้านบาท คิดดูดิ ทำงานเป็นดาราเก็บเงินแทบตายนะครับ เก็บเงินไว้เยอะมากนะแต่น้องจะต้องมาเสียเงินสี่ล้าน เพื่อรักษาตัวเองและมองกลับมาที่เราล่ะถ้าเราเป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานราชการธรรมดา แล้วเราต้องรักษาตัวที่เงินเป็นล้านอย่างเงี้ย เราจะเตรียมเงินไว้ยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้กังวลนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับพักโฆษณาสักครู่หนึ่งเราไปอนาคตมาแล้ว เรามีเงินก็เรารู้เงินก้อนแล้วเนาะว่าอนาคตต้องใช้เงินเท่าไหร่ เรานะครับรู้ว่าเราทำงานอะไรณปัจจุบันและต้องเก็บเงินปีละเท่าไหร่ เรารู้ฐานรากของครอบครัวแล้วเนาะว่าแต่ละคนในบ้านมีใครมีสวัสดิการอะไรบ้าง มีใครเคยเป็นโรคร้ายแรงอะไรบ้างและถ้าเกิดอะไรขึ้น มันเพียงพอไหม เรารู้ตัวนี้เนาะเราจะย้อนกลับมาโลกปัจจุบัน เมื่อกี้เราไปอนาคตนะวันนี้พี่โนบิตะอาร์ตจะ พี่โดเรมอนพูดผิดพี่โดเรมอนอาร์ตจะพากลับมาโลกปัจจุบันแล้ว พี่กระทิงนะครับเขาบอกว่าโดเรมอนน่ะ ไม่มีในโลกปัจจุบัน แต่โนบิตะคนขี้แพ้มีในโลกปัจจุบัน อุ้ย อย่าร้องไห้เหมือนโนบิตะนะอ่ะเรามาดูกันสิ่งที่เราทุกคน หนีไม่พ้น บอกเลยว่าหนีไม่พ้นก็คือเรื่องภาษีของผู้มีเงินได้นะครับ สรรพากรบอกเลยว่าถ้าคุณเข้าข่ายหนึ่งในห้าข้อนี้นะครับ เข้าข่ายหนึ่งในห้าข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาห้างหุ้นส่วนสามัญคณะบุคคลนะครับเป็นผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งหรือวิสาหกิจชุมชน คุณต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เราไม่ต้องไปมองข้อสอง สาม สี่เนาะเอาข้อห้าเอาข้อที่หนึ่งก่อนนะครับเอาเราไม่ต้องมองข้ออื่นๆเอาข้อหนึ่งข้อเดียวก่อนบุคคลธรรมดานะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอ่ะ เรามาดูกันภาษีเงินได้เนี่ยบุคคลธรรมดามันคืออะไร รายได้ทุกอย่างที่เราได้มานะครับตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนนะครับ ค่าใบประกอบค่าใบอนุญาตนะครับการขึ้นเวรต่างๆนะครับการไปรับจ็อบนอกต่างๆการรับงานพาร์ทไทม์ต่างๆการไปรับงานต่างๆนะครับอะไรก็ตามที่มีการหักภาษีณที่จ่ายเนี่ย สรรพากรจะรู้เลยว่าคุณมีรายได้ ฉะนั้นวิธีการคำนวณคือเอารายได้ทั้งหมดที่ได้ทั้งก้อนเลยนะอย่างเมื่อกี้นะครับนายอาร์ตเนี่ยมีรายได้เดือนละแสนห้าปีละ หนึ่งจุดแปด ล้านใช่ไหมก็มีรายได้ หนึ่งจุดแปด ล้าน แล้วก็มาลบรายจ่ายแล้วก็มาลบค่าลดหย่อน ถึงจะได้เงินได้สุทธิ นะครับ รายได้ลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนเป็นเงินได้สุทธิจำไว้เท่านี้เลยเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีเท่ากับภาษีที่ต้องจ่าย เงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีคูณภาษีเอ่อเท่ากับภาษีที่ต้องจ่ายนะครับเขามีวิธีการให้คิดสองฝั่งเนาะคิดแบบฝั่งซ้ายมือในกรอบสีแดงกับคิดฝั่งขวามือแบบคูณ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันไหนสูงกว่าก็จ่ายแบบนั้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วฝั่งซ้ายมือคือวิธีที่สูง นะครับฉะนั้นวิธีนี้จะต้องจ่ายอยู่แล้วซ้ายมือนะครับ อ่ะโอเคเรามาดูกันนี่คืออัตราภาษีเงินได้นะครับปีสองห้าหกสี่ ฝั่งซ้ายมือสุดคือเงินได้สุทธิเหมือนที่บอกนะเงินได้สุทธินะครับหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนคือเงินได้สุทธิช่องต่อมาคืออัตราภาษีมีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เงินเท่าไหร่ก็คูณไปเท่านั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันวิธีการคิดเนาะแล้วก็เวลาจะดูว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับให้ดูช่องภาษีสะสมของชั้นนั้นคือช่องขวาสุด ถ้าสมมุติน้องรายได้ สามแสน เนี่ยน้องก็จ่ายประมาณขอโทษครับถ้าเงินได้สุทธิ สามแสน เนี่ยก็จ่ายประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ถ้าเงินได้สุทธิเนี่ยอยู่ที่ สี่แสน เอา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับมาบวกกับส่วนต่างของ สามแสน กับ สี่แสน คือ หนึ่งแสน เนาะเอา หนึ่งแสน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กี่บาทก็ไปบวกกับ เจ็ดพันห้าร้อย หลักการคิดแบบนี้นะครับคิดที่ฐานต่ำก่อนเงินเกินเท่าไหร่เอามาคิดในฐานต่อไปแล้วก็เป็นเงินเสียภาษีที่ต้องจ่าย อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนใครงง ใครไม่งงพิมพ์ห้ามาหน่อยครับ ใครไม่งงพิมพ์ห้ามาให้หน่อย เพราะตอนนี้มันเริ่มตัวเลขเยอะเดี๋ยวจะมึนในสมอง